อ้าวสุดท้ายท้ายสุดครับผมใบนางรักใส่ลงไปครับผมป๊าดพี่น้องสะอ่อนผักดิใส่หลายๆสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ลุงแอ๊กมาทำกับข้าวกินนะครับนี่ครับนี่ครับ หน่อไม้ครับผมเป็นอะไรไม่ได้นะครับมันคือหน่อไม้ครับผม อันนี้ก็จะมีข้าวเบือนะครับนี่ครับชะอม ใบนางรักนะครับ ผักแก่งทรงหรือผักก้านตรงนะครับ บวบงูนะครับแล้วก็นี่เห็ดเห็ดญี่ปุ่นนะครับสีขาวๆเขาเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับเดี๋ยวไปตำเครื่อง ตำเครื่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงมือแกงกันเลยครับน้ำยานางนี่ ไม่ได้คั้นเองนะครับซื้อมาจากตลาดครับผมไม่มีเวลาคั้นแล้วก็น้ำปลาร้าครับผม ไปตำเครื่องกันก่อนครับผม เครื่องแกงนี้ลุงแอ๊กจะตำแค่พริกสดแล้วก็หอมแดงนะครับตำแค่บุกๆนะครับไม่ต้องละเอียดมากครับผม เสร็จแล้วครับผมเราก็เอาข้าวเบือมาตำต่อเลยนะครับนี่ครับตำพอหยาบๆครับผมไม่ต้องละเอียดมากนะครับนี่ครับข้าวเบือนี่ช่วยให้น้ำข้นน้ำหอมน้ำนัวครับผม มาแกงกันเลยครับผม นี่ครับน้ำยะนางนี่ไม่ได้คั้นเองนะครับน้ำยะนางตลาดลุงเอ็กไม่มีเวลาคั้นใส่ลงไปมันก็จะออกสีแหล่ๆหน่อยครับผมใส่ลงไปเลย อ่าพอน้ำร้อนนิดๆครับผมใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ ตามด้วยนะครับพริกสดแล้วก็หอมแดงที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วข้าวเบือครับผมที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปเลย อ้าวเริ่มเดือดแล้วครับผมปรุงกันเลยพี่น้องสูรสใส่หลายๆเรื่องแซ่บพี่น้อง ตามด้วยรสดีครับผมใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาครับผมสักสองสามรอบครับอย่าเพิ่งใส่มากนะครับเดี๋ยวเค็ม เสร็จแล้วครับผมน้ำปลาร้าใส่ลงไปครับนัวๆใส่ลงไปเลยพัดจะไลก็ได้ไม่พัดจะไลก็ได้ เสร็จแล้วครับผมเพิ่มความจัดจ้านใส่ลงไป อ่าเสร็จแล้วเราก็คนนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็คนหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบือติดก้นกระทะมันจะเหม็นไหม้ไม่อร่อยนะครับพี่น้องอุ้ยเบิ่งสีสันพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง หน่อไม้สดๆใหม่ๆครับ จะแซ่บหลายพี่น้อง อ้าวเสร็จแล้วครับผมบวบงูใส่ลงไปครับผม ตามด้วยเห็ดครับผมใส่ลงไป อ้าวเสร็จแล้วก็ทำการโคเลโคเลครับผม โอ้ยพี่น้องหอมหอมจะแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ แซ่บน้ำกันครับผม แกงที่ไรก็อร่อยครับแกงหน่อไม้สุดยอดเต็มกระทะเลยครับพี่น้อง ดูครับ โอ้โหพี่น้องรสชาติได้แล้วพี่น้อง หอมมากๆครับผม ใส่ลูกโดดเพิ่มสีสันครับผม โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยเต็มกระทะอัญญะเลย แกงย่ำใดก็สุดยอดครับผม ราดได้แล้วครับผมตามต้องการแล้วครับนี่ครับผักแกงทรงหรือว่าก้านตรงครับใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วก็กดกดผักลงให้มันสลดสักหน่อยครับผม โอ้ยพี่น้อง โอ้ยน้ำกับข้นพอดีเลยพี่น้องข้าวเบื่อข้นพอดี โอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับผม โอ้ ดูนะ เสร็จแล้วครับผม ผักขาหรือชะอมใส่ลงไปครับ กดให้มันจมน้ำเช่นเคยครับผม โอ้ยลุงแอกมักใส่ผักหลายๆพี่น้องมันแซ่บ โอ้ยสอนบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ แซ่บน้ำกันครับผม ดูนะอ้วรั่วอ้วรั่วอวดตัวเลย อ้าวสุดท้ายท้ายสุดครับผมใบนางรักใส่ลงไปครับผมป๊าดพี่น้องสอนผักดิใส่หลายๆ พี่น้องเลย ผัก โอ้ยหลายครับพี่น้อง ใส่ผักหลายๆครับผมแซ่บๆแกงหน่อไม้ เบิ่งอร่อยเด้อ พุ่น พุ่น โอ้ยพี่น้องเลย แกงยำได้ก็แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ก็ได้ บดตัวอ้วนรั่วบดตัวเลยพี่น้องน้ำกำลังพอดีเลย เสร็จเรียบร้อยครับผมไป ตักลงหม้อ แกงในกระทะก็ตักลงหม้อเหมือนเดิมครับผมมันเยอะ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย จะแซ่บพัก เต็มหม้ออะยะพี่น้อง สุดยอดครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้เบิ่งมาเด้อสีสันพี่น้องมามาแซ่บน้ำกันเด้อครับเด้อ โดนๆได้แกงครับผมแกงย่ำได้ก็แซ่บเนาะครับเนาะอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อ่ะ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่าเด้อครับเด้อมามากินข้าวน้ำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อจะพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ